เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม PARIWAT เอง วันนี้นะครับเราอยู่ใน map Funky Friday เนาะในวันที่ สามสิบ นะครับ ก็มีอัปเดตเพิ่มเข้ามาก็จะเป็น mod แอนนี่นั่นเองนะ คนสร้างเดียวกันกับกาเซโลนะทุกคน เป็นไง ไหนมีครูอ่ะเหม็นมีมิครูเลย <laughs> แล้วก็ mod ปองเอ่อปองโกนะครับแบบ demo เนาะแล้วก็เป็นอัปเดตชาร์ตหรืออัปเดตปุ่มของไอเพลงนั่นน่ะไอเพลงไอคาเรียนะครับแล้วก็เพิ่มท่าแอนนี่แอนิเมชันเข้ามา แล้วก็ add Dark Heart นะครับเป็นท่าสองท่าเนาะที่เหลือก็น่าจะเป็นซ่อมแหละแล้วก็ emote นะครับ อันนี้นะ Hesman emote State now show m o d e l i a อันนี้คืออะไรเนี่ย อันเนี้ยรู้สึกว่าเขาจะเพิ่มระบบอันนี้มาด้วยนะคนดูไอระบบ map ใหม่ครับ เป็นแบบเป็นเวทีใหม่อ่ะ เวลาเราเล่นเพลงหนึ่งอ่ะเนาะ แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนเขาจะเพิ่ม Aero Skin Preset ด้วยนะ แต่ อ๋อ นี่ไง อารมณ์เหมือนเราสามารถทำเองได้อ่ะ เหมือนตั้งมันเป็นอย่างอื่นได้เนาะ ก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับ โอเคก่อนที่ทุกคนจะรับชมคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยละกันเนาะ งั้นเราไปเริ่มกันเลยนะครับ
ลาวาบัก บริการเติมเกมออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Free Fire พับ จี Mobile Valorant ก็ตาม และยังขาย Robux ด้วยระบบใหม่ของทางเว็บไซต์อย่าง วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass เรทสูงถึง เจ็ดจุดห้า แถมยังรับกดผลปีศาจจากแมป Blox Fruits หรือเติมเพชรจาก All Star Tower Defense อีกด้วย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม
เดี๋ยวเราจะเล่นเพลงของไอ้นี่กันก่อนนะครับ เราซื้อท่ามาแล้วเนาะในราคา ห้าร้อย point นะครับ นี่อยู่ตรงนี้เลย ใกล้ๆตรงคอเรียกับอาแฟกนะครับ แถวเวตี้อ่ะ เพลงแรกนะครับ ของอันนี้ครับก็จะเป็น Golden Up นะครับ อยู่อันที่สองเลยเนาะ
Three, two, one.
ฮ่าลืมปรับสกรีนนี้
ร้อนปุ่ม
<laughs> เรียกชื่อเพลงแล้วเขินไป ไม่เรียกแหละ ก็กลับไปปุ่มเดิมแม่งโคตรห่างเลย มันไม่ได้ปุ่มกลมๆอ่ะ <laughs> ตอนแรกมันก็พอ มันก็พอชินอยู่ตอนนี้ใช้ปุ่มกลมไง มันเลยไม่ชิน
อืม อืมแล้วเวลาว่างมีตั้งเยอะแยะคันไม่คันเพิ่งมาคันตอนนี้
<laughs> คัน ที่ไอ้สกรีนที่ผมถืออยู่อ่ะ มันไม่ใช่ขวดน้ำเปล่านะคุณดู มันคือขวดหมึก
อืมใช่เหรอ
เออ มันคือขวดหมึก แต่ที่เขาถือนี่มันคืออะไรวะเนี่ย ดิ้ง ในระบบ
แสดงว่าในมอสเนี่ยอาจจะมียกยกยกหมึกแดกอะไรอย่างงี้ไหม
<laughs> ตื่นตื่น ตื่น เตอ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  เปลี่ยน skin ทันไหม ไม่ เปลี่ยนทันเว้ย แล้วเปลี่ยนตอนจบเกมกูอย่างชอบเลย <laughs> เปลี่ยนตอนจบเกม <laughs> ต่อไปครับ เพลงที่สองนะครับ Lover นั่นเอง
Love เฉยๆก็ได้ไหม
อ่าผมไปเอามาจากอันนั้นเลย
Three, two,
หวาน
ไมเลนบาร์
เพลงสั้นดีนี่
เออสั้นดีว่ะเพิ่งเห็นแล้วเนี่ย
เหลือเพลงนึงนะ <laughs> อันนั้นยาวๆเลย <laughs> กดปิด
สำรองคุณคุณนะ
เออแต่ว่ามันไม่ได้มันมาก่อน <laughs> ปาปาปา เพราะเหมือนเดิมเลยเพลงนี้ เพิ่งตื่นนะคนดูผมเลยหลอนปุ่ม
ว้าหลอน
<laughs> โคตรหลอนปุ่มเลย <laughs> โอเคต่อไปครับเพลงอันสุดท้ายเลยเนี่ยล่างสุดอะน่าจะเป็นเพลงที่สาม
อากอบอ
ใช่เท่ากับบอก
Three, two, one, go!
ปรับปรับปะปะปาม ปะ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 ปาม เฮ้ยพี่ออมไม่พลาดได้ไง <laughs>
เฮ้ย
ไม่หลอนปุ่มเลยเหรอ
แล้วมึงกันไม่หลอนเหรอ
เฮ้ยตั้งสมาธิอยู่โฟกัสอยู่ ผมกินสปอนเซอร์ละ ลาวาบัก
เฮ้ย
<laughs>
สปอนเซอร์ได้เหรอวะ
ได้ ปั๊มปั๊ม
ไม่โอเคไม่โอเคเลย
อะไร อะไรไม่โอเค
มันมีโอเคโผล่มาตัวหนึ่งเมื่อกี้
ไม่มองมันได้อีกแล้ว
ไม่โอเคเลย
โอเคแล้วไม่มิดไปเลยล่ะ
<laughs> อ่ะนี่ไง
สามตัว
อะไรอ่ะอะไรอะไรอ่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ง่า
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
โอเคทุกคน
แต่
นะต่อไปเป็นเพลง
ฝั่งนี้คะแนนเยอะกว่า
Animal นะครับเป็นของวีคห้าในมอดของเขานะ นี่เพลงนี้ตื่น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 
อ๋อเพลงนี้ แหมกูรอเพลงนี้อยู่เลย
ต้องผ่านแล้วแหละ
ไม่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 
ไม่ไม่เหลือ
ยัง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 
อายังเหรอ ตาลัด กูไปแล้วสองตัว
กดไม่ทันแล้วผมไปกดใช่ป่ะล่ะ
กดเบิ้ล แม่มาเป็นเพื่อนผมเหรอสักสิบตัว
โอ้โห ไม่น่านี่เป็นพื้นได้กันแล้วนะ ไม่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 
จำได้ว่าของพี่ก็มีท่อนรัวนะรอดูก่อน
อืม
เนี่ยเนี่ยมาแล้วตรงนี้แหละ ไม่รู้ ว่าดวง เนี่ยตรงเนี้ย
ไม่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 
โอเคกู้รัวๆเลย ไม่มาไม่มาจริงเหรอ เฮ้ยเหงาแล้วเนี่ย
อย่าพูดดิ นี่ไง หนึ่งแล้วเรียบร้อยเลย
มาแล้ว โนเบิลเต็มเลยอะพี่ออม มีอีกดิจำได้เนี่ยตรงเนี้ย
ผมเครียดเลย
เฮ้ย โอเคครับจบแล้วสำหรับ mod แอนนี่เนาะเดี๋ยวเราซื้อท่าไอ้ mod ของปังโกะก่อน
ห้ายาก
ท่ายากจริง สำหรับ Dark Heart นะครับหรือแล้วก็เนี่ยอิลูมิเนีย
อิลูมิน่า
อิลูมินามาเนียมาเนียเฉยมาโยสูง แปดร้อยห้าสิบแต้มนะครับ
หลอนโอสุ
กดซื้อมาเลย
เพอเจอร์เล่นโอสุแล้วหลอน
หนูคุณ <laughs> ผมไม่ได้เล่นเลย มา สำหรับ mod ตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่อ่าตรงไหนนะอยู่ใกล้ๆแจ็คกี้เลยครับกับปอมปอมนะ อ่าเพลงแรกครับผมจำได้แค่เพลงแรกนะเพราะว่ามันเป็น demo มันหาอ่า list เพลงของไอ้ mod นี้ไม่ได้อ่ะล่างครับคือเพลงแรกนะเดี๋ยวเราจะไหลจากข้างล่างขึ้นข้างบนเลยโอเคป่ะ
ครับ
<laughs> ไหลจากข้างบนเอ้ยข้างล่างขึ้นข้างบนว่ะเฮ้ยโอ้เฮ้ยลำดับ
I'm warning you.
What the fuck
โคตรเท่ ฮาว
เฮียลำดาบสองมือ
โอ้เอฟเฟกต์แม่งโคตร basic เลยเหมือนเคยเห็นเนี่ยมาก่อน
เออ Roblox basic particle
เฮ้ยอะไรเป็นไร เฮ้ยหนึ่งตัว
มิดไปแล้วไง ไม่ลงมาอยู่เป็นเพื่อนหน่อยเหรอ
ไม่เอาไม่ไป
เดี๋ยวก็มา
เฮ้ยอย่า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 เพิ่งงั้น
<laughs> สองละ เดี๋ยวก็ลงมาไม่ต้องกลัว
เฮ้ย
<laughs>
หัวเราะอะไร เฮ้ยผมไม่ไปหรอกเว้ย
กูหัวเราะกู กูหัวเราะว่านี่คือชะตากรรมกูเองด้วยไงโอ้โหแบ็คกูดบาร์เลย <laughs> ห้าตัวแล้ว
อันนี้ท้อแล้ว
Shut it.
เฮ้ยหูเกือบกดพลาด อ่าตัวหนึ่ง
หนึ่งตัวหนึ่งตัว
หนึ่งตัวอืม โอเคโดนต่อไปเพลงที่สอง
ใช้บ่อยไงมูเต้นะมูเต้คนในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยบ่อยบ่อย
บ่อย
หนึ่งนาทีครึ่งวะ
ๆอันสุดท้ายนะสุดยอดนะ
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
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 มา
โอ้เพลงช้าเลยวะ
<laughs> ผมชอบจังเลยนะครับเนี่ย เนี่ยมันเป็น
เมียมาแล้ว
ไม่พลาดหน่อยเหรอ
ไม่ <laughs>
<laughs> โอ้ยเรียบร้อย
แม่งเหม่อดูอยู่เรียบร้อยเลย ไม่น่าเหม่อเลย
<laughs> ยาวเลย อืม
ฮะแค่นี้เหรอ
ตืดตืดตืดแล้วก็หายไปเลย <laughs> อ่าต่อไปครับเป็นที่สาม
อ่ะ
อืมติ๊กไป
มอทิส
Three, two, one, go!
โอ้
โอ้ย
ห้านาทีครึ่ง
โอ
โอ้โห
้ โอ้ยห้านาที มันแล้วจะมึง โอ้ โห <laughs> เอาละมึงมันแน่พี่อ้อม
แย่แล้ว
เอาปลดมือกันพี่น้อง เอ้ย
แล้วกูเพิ่งฉีดวัคซีนมาด้วยนะ
มันมันตะโลแล้วพี่อ้อม
กูว่ามันต้องไม่ดีแน่ๆเลย
อ๋อยังยัง ถ้าเป็นแบบนี้พอเล่นได้เออ
ทำไมกูนึกถึงจังหวะกูนึกถึงมาเจโรสไตแบ็กยังไม่รู้เลยว่ะไอ้เหี้ย
<laughs>
นี่นึกถึงมาเจโรสไตแบ็กจริงว่ะ
อืมจริง
โอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็นเจ็ดตัวแล้วเฮ้ย
<laughs> ไอ้ยังพอเล่นได้นะเนี่ย
อืม
แต่มันก็นานไปหน่อยนะบางที
สิบเอ็ดตัวแล้วครับ
<laughs> พี่ออมบาย
ไอ้เอ้ยแล้วทำไมมันต้องไปเน้นฝั่งซ้ายเนี่ยกูฉีดวัคซีนมา ฝั่งขวาก็มีเน้นไม่เน้นเลยเนาะ
<laughs> โคตรจังไรอ่ะ
โอ้ กูเห็นโน้ตฝั่งนู้นแล้วกูรู้สึกว่ากูกำลังเห็นความหายนะของแขนตัวเองอยู่
เฮ้ยเล่นได้อยู่ไม่พลาดเลยเห็นไหม
ไม่พลาดที่อะไรเมื่อกี้นะ เฮ้ยแต่เพลงมันอยู่นะ
อารมณ์เหมือนอียิปต์อ่ะ
เออ เฮ้ย ว่าเพลงนี้พันคอมโบแน่เลยเนี่ย
โอ้ถึงอยู่แล้วยอมตั้งห้านาที ไม่ถึงไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนี่ย
อัปเดตหน้าชักกี้เอ็กแบทต้องมาแล้วล่ะ
เอามันมาทำไมไม่ต้องมา โอ้โหนึกว่าพลาดตกใจ เฮ้ย
สามสิบเก้าตัวแล้วครับชิวๆครับ โอ้โห
เมื่อกี้อะไร
กูเห็นโน้ตแล้วกูเครียดเลยว่ะ
ว้าไม่ ไปแล้ว
แปดร้อยคอมโบอ่ะเมื่อกี้นะ
เออถึงพันอยู่แล้วถึงแน่ไม่ต้องไม่ต้องนับเลยอะถึงอยู่แล้ว ยังมีเพลงอื่นที่มันเท่าเมกาโลมาเนียอีกเหรอวะ <laughs> อันนี้ยังพอเล่นได้ไง
แต่ความส้นตีนเท่าเพลงกวนไม่ได้
อืม อ่ะ ตื้อตื้อตื้อ เห็นแล้วทอเนาะ
กูปวดแขนนี่ โลแบบมิดสักสิบตัวดิโจ
เฮ้ยโอ้โหพูดอย่างงี้มีกำลังใจเลยไม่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  <laughs> Not yet.
<laughs> เหมือนเหมือนเหมือนพี่ออมจะมีด้วยเลยว่ะ <laughs> ปิดฉาก มันเป็นไงครับพี่ออม
ปวดอี
<laughs> Let's go อันสุดท้ายครับของอัปเดตนี้นะ อยู่ข้างบนสุดเลย
แบนกูจะแบนมึงไงไอ้เหี้ย
แบน อืมแบนมึงด้วย <laughs> ไปกูเนี่ยมึงอันบนแล้วก็อันสอง
One.
easy
ช่างแม่งมันเถอะ
อืม เห็นแล้วกูท้อเลยว่ะ เห็นแล้วผมท้อเลยครับคุณสักกลิน
ครับผมคุณ PARIWat
<laughs> ทำไมมันแย่กว่าเพลงเมื่อกี้อีกวะ กูรัวๆเลยเหรอ ท้อยังท้อยัง
นานแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> โอ้ย โอ้ยเพลง สี่สิบวิพี่ออม
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วมือกูเนี่ย
ใกล้ไปแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยลืมบูจอสัตว์
อ่าจบแล้วสำหรับมอด
Finally
นี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะซื้อท่า emote ให้ดูกันก่อนนะครับมันมีแค่ท่าเดียวเนาะ เนี่ย
ใช่
จริงเอาแล้วเสียตังค์แกโอ้หมดหมดหมดตังค์หมดนี่ครับท่าก็จะมานี่เลย ท่าเป็นท่าของไอ ไอเนี่ยวีคของมอดคุณแม่อะนะครับจำได้ที่มันจะมีตัวประกอบเต้นเยอะๆแบบเนี้ยเรียงๆกันอะตึง อ่าเผื่อใครนึกไม่ออกอีกนะก็นั่นแหละก็นึกต่อไป <laughs> เอ้ยยืนบังทำไม โอเคทุกคนประมาณนี้เลยครับสำหรับอัปเดตเนาะไอเรื่องอ่าส่วนเรื่อง map เนี่ยผมไม่รู้วิธีการทำนะว่ามันทำยังไงให้มันเปลี่ยน map เนาะ
เพราะว่าเราเองอ่ะเราเราก็ติ๊กไม่ให้มันซ่อนแล้วนะแต่แมปมันก็ไม่เห็นจะเปลี่ยนเลย
ใช่นะครับประมาณนี้แหละนะเดี๋ยวให้ทุกคนลองหากันเองเนาะ
อืม ใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ที
ใช่ขอบคุณที่ทุกคนมารับชมครับเจอกันครับบ๊ายบายจ้ะ ไหนไม่ครัว
I wanna thank you. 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 I wanna thank you.
You. I wanna thank you all. Thanks for everything and all the love you give. Thank you for supporting me and staying with me. Because of you, I can do it. I will try to make the best. So I wanna thank you all.